สวัสดีแฟนเพจที่น่ารักของเสือเพิกชุมแพทุกท่านนะคะ ค่ะหลังช่วงบ่ายนะหลังจากที่พักทานข้าวเสร็จนะคะ ช่างก็จะเริ่มทำการพ่นสีกระบะนะคะ แล้วก็ฝาถังน้ำมัน
คอจิ้งหรีด
แผงคอจิ้งหรีดค่ะ อันนี้ก็ถึงขั้นตอนการใช้น้ำยาเช็ดคราบนะคะ ก่อนที่จะลงพ่นเนาะเราก็จะเช็ดคราบก่อนนะคะ
ในส่วนตรงนี้ทำไมถึงต้องปิดไว้นะ
ค่ะ
เมื่อวานตอนที่ช่างเพิกพ่นสีหัวเสร็จนะแลกเกอร์มันเหลือไงช่างเพิกก็เลยพ่นแผงในกับแผงท้ายไว้เลยนะครับเพราะแลกเกอร์มันเหลือนะจะได้ไม่ต้องทิ้งนะครับผม
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ทีนี้เราก็
ไว้วันแล้วทำไมวันนี้ถึงช่างดูแต่งตัวแบบอันนี้มากเลยคะ
เมื่อวานตั้งใจอย่างดีเลยนะว่าจะใส่รองเท้าพ่นไงมันเหนียวนะครับลืมพ่นจนเสร็จแล้วมันนึกขึ้นได้โอ้ยไม่งั้นมันก็เหนียวเท้าเหนียวอะไรไปหมดไง
ค่ะ ค่ะ
ปกติอันนี้เป็นรองเท้าเก่งไงนะของช่างเพิกนะเวลาพ่นสีนะครับถ้าคนไหนที่ติดตามช่างเพิกอยู่จะรู้ว่าช่างเพิกอยากใส่คู่สีแดงนี้พ่นนะฮะ
วันนี้ใส่ผ้าคลุมหน้าอะไรเรียบร้อยเลย
ของเมื่อวานเวลาเคลือบแลกเกอร์นะเหงื่อมันหยดนะครับเหงื่อมันหยดนะครับเหงื่อมันหยดแล้วไปโดนชิ้นงานนะช่างเพิกก็เลยใส่กันเลยนี่เป็นอะไรนี่ของสาวแหนมนะผ้าโพกหน้าโพกหัวนะครับผม
ใช่ค่ะผ้าคลุมหน้าเวลาสาวแอมจะเข้าสวน
อันนี้ได้เป็นน้ำยาที่คราบของนิปปอนนะครับผม
ค่ะ
เพราะว่าน้ำยาที่คราบนิโก้ช่างเพิกสั่งอยู่นะครับยังมาไม่ถึงเนาะ
โอเคค่ะ
มาไม่ถึงอันนี้มันจะค่อนข้างจะแห้งช้านะครับผมแต่ถ้าเป็นนิโก้เนี่ยจะแห้งตามก้นเลยนะทำงานได้ต่อเนื่องทันทีนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เป็นของนิปปอนจะเป็นสูตรแห้งช้าเราก็ต้องมานั่งเป่านะครับ
ค่ะ
ว่าจะเป็นมันจะแห้งช้าแต่แห้งยังไม่แห้งเลยนะครับผม
ใช่ค่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆค่ะ
ต้องมานั่งเป่านะ
อันนี้คือช่างเช็ดไปตั้งนานแล้วนะก็ยังไม่ค่อยแห้งนะคะ
ยาที่คาบแต่ละยี่ห้อแต่ละบริษัทมันสูตรคนละสูตรกัน
ค่ะ
อยู่ที่ว่าใครถูกใจสูตรไหน
ค่ะ
นะครับผมถ้าเป็นนิโก้ในป่านนี้แห้งแล้วนะครับสามารถเช็ดผ้าเหนียวตามก้นได้แล้วถ้าน้ำยาที่คราบไม่แห้งเนี่ยยังพ่นสีไม่ได้นะครับผม
ค่ะหลังจากที่เราเช็ดคราบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้น้ำยาเช็ดคราบเสร็จเนาะแล้วก็ทำการเป่าเนาะเป่าให้แห้ง หลังจากที่เป่าให้แห้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ผ้าเหนียวเช็ดเนาะเพราะว่าบางทีมันอาจจะมีเศษทิชชู่ เศษฝุ่น ติดอยู่เนาะช่างก็จะใช้ผ้าเหนียวในการเช็ดทำความสะอาดซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะลงพ่นสีได้นะ เราจะเช็ด ให้ทั่วนะคะ เช็ด ตรงชิ้นส่วนที่เราจะพ่นเนาะเช็ดให้ทั่วเลย เช็ดทำความสะอาดนะคะ ค่ะ หลังจากที่ช่างเช็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เราก็จะเตรียมการพ่นสีได้เลยนะคะ ก็ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างด้วยเนาะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะ ถ่ายการพ่นสีให้เพื่อนๆดูนะคะ ค่ะ